สวัสดีครับทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับสำหรับวิดีโอสาธิตการใช้งานระบบ ITAS นะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยนะฮะเราได้เริ่มเปิดการใช้งานระบบกันมาแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยแนะนำให้กลับไปดูคลิปที่1นะครับ episode ที่ 1 ก่อน ส่วนคลิปนี้เนี่ยนะครับจะเป็นคลิปที่2นะครับก็จะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์คลิปที่ 1 ไว้ให้ตรงนี้นะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูขั้นตอนต่อมานะครับคือขั้นตอนการนำเข้าข้อมูลนะครับตามหัวข้อชื่อคลิปนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับผมจะขออธิบายก่อนสักเล็กน้อยว่าการนำเข้าข้อมูลในที่นี้เนี่ยหมายถึงอะไรนะครับการนำเข้าข้อมูลเนี่ยคือการที่หน่วยงานจะต้องระบุนะครับหรือกรอกข้อมูลบางอย่างที่หน่วยงาน มีความจำเป็นต่อการประเมินนะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยกัน2ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกนะครับคือข้อมูลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในนะครับซึ่งถ้าท่านเปิดคู่มือไปยังหน้าที่5เนี่ยนะครับ ก็จะบอกว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในเนี่ยคือบุคลากรในหน่วยงานนะครับตั้งแต่ระดับผู้บริหารผู้อำนวยการนะครับหัวหน้าข้าราชการพนักงานลูกจ้างพนักงานจ้างที่ทำงานให้กับหน่วยงานมาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า1ปีนะครับ ไม่น้อยกว่า1ปีซึ่งการนำเข้าข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการระบุจำนวนก่อนนะครับระบุจำนวนของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียตามคำนิยามเมื่อกี้เนี่ยว่ามีจำนวนเท่าไหร่ นะครับซึ่งระบบเนี่ย จะนำข้อมูลจำนวนเหล่านี้ไปกำหนดเป็นจำนวนค่าขั้นต่ำสำหรับเวลา เขาจะมาตอบผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในนะครับในส่วนที่2นะครับก็คือข้อมูลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกนะครับตามคู่มือหน้าเดียวกันนะครับบอกว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกเนี่ยคือบุคคลนะครับหรือนิติบุคคลบริษัทเอกชนหรือหน่วยงานของรัฐที่มารับบริการนะครับหรือมาติดต่อตามภารกิจของหน่วยงานในปีงบประมาณ 2562 นะครับซึ่งการนำเข้าข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน2ส่วนนะครับก็คือเป็นการใส่จำนวนแล้วก็ข้อมูลรายชื่อนะครับเดี๋ยวรายละเอียด ต่างๆเนี่ย นะครับก็จะไปว่ากันใน ส่วน ที่เกี่ยวกับการนำเข้าข้อมูลนะครับ ซึ่งหลักการก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ ในการนำเข้าข้อมูลเนี่ยนะครับก็จะมี ผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ด้วยกัน2ท่านนะครับก็คือผู้ดูแลระบบของหน่วยงานนะครับหรือแอดมินแล้วก็ ผู้บริหารนะครับแอดมินจะเป็นคนนำเข้าข้อมูลนะครับทั้งผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในแล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกนะครับแล้วท่านผู้บริหารเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็กดอนุมัตินะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการกันว่า วิธีการที่จะนำเข้าข้อมูลพวกนี้เนี่ยนะครับทำกันยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการให้ดูนะครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเข้าระบบ ITAS ก่อนนะครับ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ผมใช้เป็น Google Chrome นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ itas นะครับ .nacc.go.th นะครับ ก็จะขึ้นหน้าระบบของเราขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับกดล็อกอินนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ โดยใช้นะฮะ user admin หน่วยงานนะครับ เป็น user A นะครับ ก็ใส่ user แล้วก็ password ลงไปนะครับ ครับ หน้าจอระบบก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นผมจะนำเข้าข้อมูลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในกันก่อนนะครับ วิธีการนะครับให้เราเลื่อนเมาส์เนี่ยไปชี้ที่ตั้งค่าระบบนะครับ ข้อมูลหน่วยงานนะครับ แล้วก็จำนวนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในนะครับ ซึ่งจำนวนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในอย่างที่ผมเรียนในเบื้องต้นนะครับ ที่กำหนดไว้ในคู่มือเนี่ยเราสามารถจะทราบจำนวนที่แท้จริงได้นะครับ โดยการขอข้อมูลจากฝ่ายบริหารงานบุคคลนะครับ เพราะฉะนั้นในช่องนี้นะครับ เราจะกรอกจำนวนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในตามเงื่อนไขของคู่มือนะครับ ก็คือผู้ที่มีอายุงานเกิน 1 ปีขึ้นไปทั้งหมดในหน่วยงานของเรานะครับ ทีนี้ผมก็จะกรอกเฉพาะจำนวนเท่านั้นนะครับ สมมุติของสำนักงานปปช.มี 2,668 คนนะครับ ผมก็จะกรอกจำนวนนี้เข้าไปนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ กดบันทึกนะครับ บันทึกแล้วก็กดตกลงนะครับ จากนั้นนะครับ ให้กดยื่นขออนุมัตินะครับ ปุ่มสีเขียวนะครับ ยื่นขออนุมัติเสร็จก็กดตกลงนะครับ สถานะก็จะขึ้นเป็นรออนุมัตินะครับ ทีนี้เมื่อยื่นขออนุมัติแล้วแต่จะแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ตัวเลขที่ลงไปไม่ถูกต้องเนี่ยทำไงนะครับ ก็สามารถนะครับยกเลิกคำขออนุมัติเมื่อกี้ได้นะครับ กดที่คำว่ายกเลิกคำขอนะครับ เมื่อกดยกเลิกคำขอแล้วแอดมินก็สามารถที่จะแก้ไขตัวเลขนะครับ ให้ถูกต้องได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ ก็บันทึกนะครับ บันทึกแล้วก็ยื่นขออนุมัตินะครับ อย่าลืมนะครับว่าแอดมินต้องกดยื่นขออนุมัติทุกครั้งนะครับ ให้ขึ้นสถานะว่ารออนุมัตินะครับ เพราะข้อมูลจะได้ส่งไปยัง user ของผู้บริหารนะครับ ก็เสร็จแล้วครับ ก็นี่ก็คือขั้นตอนการนำเข้าจำนวนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในของแอดมินนะครับ ทีนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการนำเข้าข้อมูลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกบ้างนะครับทำยังไงนะครับ วิธีการนะครับ คล้ายๆกันนะครับ ไปกดที่ตั้งค่าระบบข้อมูลหน่วยงาน แล้วก็จำนวนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกนะครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับ ข้อมูลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกเนี่ยเราก็จะแบ่งด้วยกันเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือจำนวน นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือตัวอย่างรายชื่อนะครับ จำนวนคืออะไร จำนวนก็คือประมาณการของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกนะครับ ที่ หน่วยงานมีในปี 2562 นะครับ หน่วยงานก็ต้องประมาณการว่า จำนวนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกในปี 2562 เนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ เป็นจำนวนประมาณการ นะ เพราะว่าระบบเนี่ยจะนำจำนวนที่ท่านใส่เนี่ยนะครับไปคิดเป็นค่าขั้นต่ำนะครับในการตอบแบบสำรวจผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกนั่นเอง นะครับ ส่วนวิธีการใส่จำนวนนะครับก็ ไม่ยากนะครับ ให้ท่านไปติ๊กที่เป็นลูกศร drop down นะครับ แล้วก็ จะมีจำนวนให้ท่านเลือกนะครับ ก็ประมาณการผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย นะครับภายนอกของท่าน ของผมก็สมมุติว่าเป็น 200 คนนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการใส่จำนวน ต่อไปครับในส่วนที่ 2 คือข้อมูลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกนะครับ เป็นการใส่รายชื่อ นะครับ การใส่รายชื่อเนี่ยถามว่าต้องสัมพันธ์นะครับ ต้องเท่ากันกับจำนวนที่เรากรอกไว้ไหมนะครับ คำตอบคือไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าจำนวนเนี่ยนะครับเป็นประมาณการของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่มาใช้บริการตลอดทั้งปีนะครับ ส่วนรายชื่อเนี่ยนะครับก็จะเป็นฐานข้อมูลนะครับของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เราเก็บไว้ตั้งแต่ปีงบประมาณที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการกรอกรายชื่อกันดีกว่านะครับ จะมีด้วยกันอยู่ 2 วิธีการนะครับ วิธีการแรกเนี่ยก็คือเพิ่มทีละรายชื่อในระบบนะครับ กดปุ่มเพิ่มข้อมูลสีม่วงเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นนะครับช่องให้เราใส่รายชื่อนะครับ รวมถึงข้อมูลการติดต่อนะครับ เบอร์โทร อีเมล นะครับ ช่องทางการติดต่ออื่นนะครับ แล้วก็ประเภทการติดต่อ นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ชื่อสกุลนะครับ ในช่องนี้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็อีเมล นะครับ ประเภทการติดต่อเนี่ยก็จะเป็นช่องที่เป็น drop down ให้เลือกนะครับ เราก็จะไปกดเลือกดูได้นะครับ มี 4 ประเภทด้วยกันนะครับ ภารกิจหลักนะครับ งานจัดซื้อจัดจ้าง ภารกิจสนับสนุนหรืองานอื่นๆนะครับ ท่านก็เลือกว่ารายชื่อที่เราใส่มาเนี่ยนะครับ เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียประเภทไหนนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ เช็คดูความถูกต้องก่อนนะครับ จากนั้นกดนะครับบันทึก ครับสีม่วงนะครับ กดบันทึกโอเค เห็นไหมฮะรายชื่อที่เราใส่เมื่อกี้ก็จะมาขึ้นอยู่ในระบบแล้วนะครับ นะฮะลองเพิ่มอีกสักหนึ่งรายชื่อนะครับเดี๋ยวผมจะไปเร็วๆ ครับก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการแรกนะครับ วิธีการนำเข้าทีละรายชื่อในระบบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อไปดีกว่าครับ เป็นการนำเข้าโดย Excel นะครับ ให้ท่านกดที่ Download Template Excel นะครับ ช่องนี้นะครับ เราก็ดาวน์โหลดมานะครับ แล้วลองเปิดดูนะครับผม หน้า Excel ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างบนก็จะเป็นคำชี้แจงคำอธิบายนะครับ ส่วนที่เราต้องใส่ก็คือส่วนที่มีเครื่องหมายดอกจันนั่นเองนะครับ ชื่อหน่วยงาน นะครับ แล้วก็ พวกรายชื่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ อีเมล ช่องทางการติดต่อ แล้วก็ประเภทการติดต่อนะครับ ผมจะใส่ชื่อหน่วยงานเข้าไปนะครับ สำนักงานนะครับ ปปช.อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ในวงเล็บเขียนว่าไม่ใส่คำนำหน้าแต่จริงๆแล้วใส่ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อนะครับของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของเราในช่องเหล่านี้นะครับ ทีนี้ในคอลัมน์ประเภทการติดต่อนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าก็จะเป็น drop down นะครับ แล้วก็เหมือนกันในระบบเลยฮะ เราใช้การคลิกเลือกเอาที ละช่องนะครับ ว่าเป็นประเภทของการติดต่อของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกประเภทไหนนะครับ ใช้วิธีการเลือกไม่สามารถ พิมพ์ได้นะครับ ทีนี้จะมีคำถามว่าเราต้องใส่จำนวนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเหล่านี้เท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ได้จำกัดนะครับว่าจะใส่เท่าไหร่ เพราะว่าแต่ละหน่วยงานก็มีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกที่แตกต่างกันนะครับ หน่วยงานที่รับบริการก็จะมีฐานข้อมูลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกเยอะนะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยนะครับ การกรอกรายชื่อเนี่ยควรจะกรอกนะครับให้ครอบคลุมทุกภารกิจของหน่วยงานนะครับ ไม่ใช่เพียงผู้มาติดต่อในงานใดงานหนึ่งเท่านั้นนะครับ ทำให้การ กระจายตัวนะครับของการเป็นตัวแทนเนี่ยครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ ผมก็ลองใส่ไป 3 ชื่อนะครับ จากนั้น ผมก็กดบันทึกนะครับ บันทึกเป็นนะฮะ จะไปเซฟในเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์เลยนะครับ จากนั้นก็ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ กดบันทึกดำเนินการต่อไป นะครับ วิธีการอัปโหลดนะครับนำเข้าข้อมูลรายชื่อเนี่ยกดปุ่มสีเขียวนะครับ แล้วก็กดปุ่ม browse หาไฟล์ของเรานะครับ ที่เราเซฟไว้ในหน้าเดสก์ท็อปเมื่อกี้นะครับ นะก็จะเป็นตัวนี้นะครับของผมกด Open นะครับ ชื่อไฟล์มันก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ปรากฏเนี่ยต้อง log out แล้วก็ล็อกอินใหม่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ เห็นไหมครับ รายชื่อที่ผมอัพขึ้นไปใน Excel เมื่อกี้ก็จะขึ้นมาที่หน้าระบบตรงนี้นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ซึ่งข้อแนะนำในการใช้ Excel นะครับ ก็คือในช่องประเภทการติดต่อเนี่ย ก็จะต้องเลือก drop down ทีละช่อง ไม่สามารถคัดลอกมาวางได้นะครับ อันที่ 2 ถ้ามีข้อมูลรายชื่อเยอะมากนะครับ ในการนำเข้าข้อมูลเนี่ยอาจจะช้านะครับ ขอแนะนำให้นำเข้าทีละไม่เกิน 50 รายชื่อนะครับ อันที่3เนี่ยนะครับ เราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงเซลล์ได้นะครับ ไม่ว่าจะลดเซลล์เพิ่มเซลล์หรือ merge เซลล์นะครับต่างๆเนี่ยจะทำให้อัปโหลดไม่ได้ และอันที่4นะครับ ระบบจะนำเอาข้อมูลในทุกไฟล์ Excel เนี่ยมาลงในช่องหน้าจอ เพราะฉะนั้นไฟล์ไหนที่เราเคยลงไปแล้ว หรือเราพิมพ์ไปในระบบแล้วเนี่ย เราก็จะไม่นำมาลงอีกนะครับ เพราะว่าถ้าลงอีกมันจะซ้ำขึ้นมานะครับ กลายเป็นว่ารายชื่อเราก็จะไปซ้ำกันกับในระบบอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้เมื่อเราตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็นะครับดูจำนวนดูรายชื่อครบถ้วนแล้วนะครับ เรากดบันทึกก่อนนะครับ บันทึกไว้นะครับ มันก็จะอยู่ที่สำคัญครับ อย่าลืมยื่นขออนุมัตินะครับ ปุ่มสีเขียวนะครับ แล้วก็กดยื่นขออนุมัติไปให้ผู้บริหารอนุมัตินะครับ สถานะก็จะเป็นรออนุมัติ แต่เราก็สามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับ กดยกเลิกคำขอนะครับ กดยกเลิกคำขอปุ๊บนะครับ ทุกอย่างก็สามารถเพิ่มรายชื่อนะครับ เพิ่มข้อมูลได้เหมือนเดิม เห็นไหมครับ อันนี้ผมก็จะกดบันทึกนะครับ แล้วก็ยื่นขออนุมัตินะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สถานะก็รออนุมัตินะครับ เสร็จสิ้นหน้าที่ของแอดมินนะครับในการนำเข้าจำนวนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในนะครับ แล้วก็จำนวนและรายชื่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการอนุมัติของผู้บริหารกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็กดล็อกอินนะครับ แล้วก็เข้า user T นะครับ ตามด้วยรหัสหน่วยงานนะครับ กดเข้าสู่ระบบนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ กดที่นะครับแบบสำรวจนะครับ การอนุมัตินะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่การอนุมัติผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในนะครับ เห็นได้ว่าก็เป็นตัวเลขที่แอดมินส่งมานะครับ สถานะก็ขึ้นว่ารออนุมัตินะครับ ถ้าท่านผู้บริหารเห็นว่าจำนวนนะครับถูกต้องแล้วนะครับจำนวนที่แอดมินส่งมาเนี่ยถูกต้องนะครับ ก็ให้กดอนุมัตินะครับ ปุ่มสีเขียว นะครับ หรือจะกดตีกลับถ้าเห็นว่าจำนวนยังไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้ผมก็กดอนุมัตินะครับ สถานะก็จะเป็นอนุมัติแล้วนะครับ เสร็จสิ้นกระบวนการ นะครับ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกก็เหมือนกันนะครับ การอนุมัตินะครับ แบบสำรวจผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกนะครับ ทีนี้นะครับจำนวนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดเนี่ยให้คลิกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดรายชื่อนะครับ ที่แอดมินนำเข้าข้อมูลมานะครับ ท่านผู้บริหารก็ต้องตรวจดูความถูกต้องนะครับ ว่ารายชื่อเหล่านี้เนี่ยนะครับ มีความถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่านะครับ วิธีการอนุมัตินะครับ ก็กดไปที่เดิมครับ อนุมัติผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกนะครับ มี 2 ปุ่มนะครับ จะอนุมัติหรือตีกลับนะครับ ถ้าเห็นว่าถูกต้องก็กดอนุมัตินะครับ ปุ่มสีเขียว นะครับ แล้วก็กดไปนะครับ อนุมัติ ครับ ก็กดโอเค นะครับ สถานะก็จะเป็นอนุมัตินะครับ แต่เมื่อผู้บริหารเห็นว่ามันยังไม่ถูกต้องนะครับ ก็สามารถส่งแก้ไขได้นะครับ แม้จะอนุมัติไปแล้วนะครับ ข้อมูลก็จะไปส่งไปยังแอดมินอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้แอดมินเนี่ย แก้ไขข้อมูลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกนะครับ ส่งมายังผู้บริหารอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ผมก็จะเข้าไปใน User Admin อีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมครับ เมื่อผมตรวจสอบความถูกต้อง เห็นว่าถูกต้องครบถ้วนนะครับนำเข้าข้อมูลเพิ่มรายชื่อใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับก็กดบันทึกแล้วก็ ยื่นขออนุมัตินะครับ ส่งกลับไปยังผู้บริหารก็สถานะก็จะกลับมาเป็นรออนุมัติอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็มาเข้าดูใน User นะครับ ผู้บริหารอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะกด อนุมัตินะครับ ที่แอดมินแก้ไขมาเมื่อกี้นะครับ แบบสำรวจนะครับ อนุมัติแบบสำรวจผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกนะครับ ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นว่าถูกต้องแล้วนะครับ ก็ กดที่เดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดอนุมัตินะครับ สถานะก็จะเป็นดังนั้นนะครับแอดมินหน่วยงานเนี่ยต้องติดตามสถานะของตนเองอยู่เสมอนะครับ สถานะทั้ง internal และ external เนี่ย ภายในเดือนเมษายนเนี่ยต้องเป็นอนุมัติแล้วทั้ง2สถานะนะครับ ถึงจะเสร็จสิ้นกระบวนการภายในเดือนเมษายนตามปฏิทินนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นกระบวนการนำเข้าข้อมูลของทั้งแอดมินและการอนุมัติของผู้บริหารนะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้นะครับจะทำให้ท่านเข้าใจนะครับ การนำเข้าข้อมูลมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องราวประมาณอย่างนี้นะครับ คลิปหน้าจะมีเรื่องราวอะไรนะครับ รบกวนติดตามด้วยนะครับ แต่ก่อนจะไปนะครับ ก็ขอฝาก LINE @ITA สำนักงานปปช.นะครับ ท่านสามารถที่จะถามข้อคำถามนะครับ ข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ระบบ หรือแม้กระทั่งเกณฑ์การประเมินนะครับ ในช่องทางนี้ได้นะครับ รวมทั้งเราจะมีการอัปเดตข่าวสารให้ในช่องทางนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ